สวัสดีวันอังคารทุกคนค่ะวันนี้วันอังคาร จะมาไหว้ปู่ไหว้ย่าจุดธูปส่องเลขธูปกัน สวัสดีนะคะทุกคนค่ะยินดีต้อนรับนะคะกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ เดี๋ยวมาขอพรองค์ปู่องค์ย่าด้วยกันนะ อากาศดีมากเลยนะคะแดดแรงดี ธูปสิบหกดอก ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดป่าคลองสิบเอ็ดนะคะ มันไกลไปไหมพี่
ไม่ไกล ใกล้ๆ
ถ้าเธอหายไปไหนนะพี่เต้
เออ อาจารย์คะพาไปเที่ยวฮานอยหน่อย
วันนี้จะพาไปเที่ยวฮานอยนะคะ
เออ
ใครไปกดแชร์ไว้เลยคนดูกี่คนเนี่ย
คนดูสามร้อยสิบคน
สามร้อยสิบคนไป อ๋อหยุดนะ
<laughs> กดหนึ่งแล้ว
กดหนึ่งแล้วเนาะ
อืม
ใครจะเอาเลขทูปปีฟองบ้าง ปู่ย่าไว้ตรงนี้นะ ไปเดี๋ยวเราไปแม่ตะเคียนกันก่อนเราก็จะไปส่องดูเลขธูปกันเนาะเดี๋ยวค่อยกลับมาเนาะ โอเค
โอเค
จะพามาดูบรรยากาศมาไหว้มาขอพรองค์ปู่องค์ย่าด้วยกันบางคนอาจจะไม่ได้มีเวลามานะคะบางคนอาจจะแบบว่าสถานที่ตรงเนี้ย อ่ามันจะอยู่ในเส้นรังสิตนครนายก รังสิตนครนายกนะคะก็คือจะ บางคนอาจจะอยู่ไกลอยู่ภาคอีสานอยู่ภาคใต้ไม่เคยได้มาเลยอยากจะเห็นถึงบรรยากาศว่าเอ๊ะวัดตรงเนี้ยทำไมมันมีผู้คนมาขอพรขอโชคลาภกันเยอะจังเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็จะได้เห็นถึงบรรยากาศเสมือนว่าเราได้มาเดินสัมผัสถึงบรรยากาศตรงนี้ไปด้วยกัน นะคะ เออเหมือนคำชะโนดอย่างเงี้ยบางคนก็ไม่เคยได้ไปอะไรเงี้ยแต่ได้เห็นตามสื่อออนไลน์ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เสมือนว่าเราได้ผูกจิตไว้กับเขาแล้ว
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นก็คือวันนี้เนี่ย ใครที่ไม่ได้มีโอกาสได้มาตรงเนี้ย ช่วยกดแชร์ด้วยนะคะเดี๋ยวไปดูเลขปิงปองกันเดี๋ยวไปถวาย พวงมาลัยแม่ตะเคียนก่อนเพราะว่าเลขลาวที่เข้าบ่อยนะ โอ้ยบางคนก็ได้ บางคนก็ได้เออได้โชคลาภก็เนาะ ไปอยู่ กินเหล้าขาวอยู่กับผู้ชายด้วย
เออ
นะคะวัดวาเนี่ยไม่ค่อยจะเข้าหรอกค่ะทุกคน นะคะ ไม่ค่อยจะเข้าวัดวาอารามเนี่ยนะคะถูกหวยลาวหวยลาววันนี้อะไรคะอะไรคะ
เออ
นะคะพอถูกหวยลาวปุ๊บเมื่อวานวัดวาไม่ค่อยเข้าเลยครูบาไม่ได้กินข้าวด้วยเลยนะคะไม่ได้ฉันข้าวเลย นุ่นปลาเผาอยู่กับผู้ชายนู่นค่ะ นี่ศาลากลางน้ำทุกคนต้องดูก่อน ตรงเนี้ยศาลากลางน้ำส่วนด้านหลังจะเป็น พระพุทธชินราชจำลองเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมตรงเนี้ยนะคะ
อืม
ผู้คนก็คือแบบจะมานุ่งขาวห่มขาวกันที่นี่เยอะมากๆตรงนี้จะเป็นสระน้ำขนาดใหญ่นะคะข้างใต้จะเป็นโคลนอะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นแบบว่า มันเหมาะกับกับปลาดุกปลาไหลเขาอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นก็คือเวลาเราปล่อยปลาดุกเนี่ยนะคะเราต้องดูนะ
อืม
เราต้องดูนะคะไปปล่อยที่ไหนเนี่ยมันจะเป็นแบบว่าอ่าอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ alien species
ใช่
ไปทำลายแบบ
ระบบนิเวศ
ระบบนิเวศเขานะคะเพราะฉะนั้นก็คือปลาดุกเนี่ยมันเหมาะอยู่กับสระน้ำที่มันมีโคลนมีตมอะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออ
อืม
นะฮะแต่ส่วนตัวชอบกินลาบปลาดุกอยู่นะ ปล่อยปลาดุกนะคะแล้วก็ส่วนตัวก็จะชอบกินลาบปลาดุกด้วยนะคะปลาดุกใบยี่หร่าคนภาคใต้น่ะนะคะเมนูเนี้ยอร่อยเลิศปลาดุกใบยี่หร่านะคะพอปล่อยไปก็โอ้
เออ
เสียดายเนาะ
อืมล้วงไหแม่ตะเคียน
รวมได้เลยเนาะ
โอ้
ทั้งหมดเจ็ดร้อยคนดูนะคะ
อืม
กดแชร์ด้วยนะคะอย่าคิดว่าเออจะมาเอาเลขเอาหวยแล้วก็มาซุ่มดูแอบดูนะคะไม่ได้นะ เวลาเราจะเล่นหวยเราต้องบอกผัวเคลียร์กับผัวให้ชัดเจนว่าฉันติดตามเพจหวย
เออ
นะคะมันจะได้ไม่ทะเลาะกันบ้านจะได้ไม่แตก ผัวจะได้มามาซ้อมตาเขียวบางคนโดนผัวซ้อมตาเขียวว่าผัวจับได้ว่าเล่นหวย
อืม
เคลียร์กันไปตรงๆเลยนะคะว่าโอ๊ยติดตามเพจหวยนะ อาจารย์ไอติมนะติดตามอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยนึกออกนะมันจะได้แบบว่าเคลียร์กันไปตรงๆนะคะว่าเงินก้อนเนี้ยเราจะไปแทงหวยเสียก็คือเสียถ้าได้ก็คือได้ ถ้าได้เลขแล้วก็คือแบ่งให้ผัวใช้แค่นั้นเอง
อืม
แม่ตะเคียนยืนไปเลยนะคะโอเค ลืมถวาย หมากพลูบุหรี่พลูเดี๋ยวเขาจะถวายอีกรอบอีกรอบหนึ่งนะคะพวงมาลัยเนี่ย
เออ โอเค
ให้กับแม่ตะเคียนก่อน ตู้นี้มีเงินจากบาทเนาะ
พอได้ค่าน้ำมันไหมนะ
ไม่ได้
จริงจังเนาะขำเยอะไม่ได้
พวงมาลัยนะคะแม่ตะเคียนนะคะ คือมามาที่เนี้ยครั้งแรกๆเลยนะงูเขียวจะหล่นมาเบ๊ะตรงเนี้ยแล้วก็แบบตัวเท่าแขนนะสามสี่รอบงูเขียว เหมือนท่านชอบ
ฟูบ
เฮ้ยแต่กู้ใส่นะ แม่ตะเคียนรักฉันเออ อ่ะเดี๋ยวเรามา ส่องดูเลขนะคะปิงปองนะคะปิงปองเนี่ยเลขเลขเลขปิงปองเนี่ยนะคะคนที่ถือกล้องอยู่เนี่ยก็เคยเคยถูกสามตัวตรงตรงนี้เนาะ
ใช่
เออเลขปิงปองนะคะ เชื่อไหมนะคะแอดมินเนี่ยที่ถือกล้องอยู่เนี่ยนะคะแต่ก่อนนั้นทำงานประจำ ทำงานประจำแล้วพอถูกหวยลาวปุ๊บติดตามเพจถูกหวยลาวปุ๊บขอมาทำงานด้วย
เออ
ทีเนี้ยเออเพราะว่าจะได้แบบว่าจะได้ซื้อก่อนใครเหตุผลที่มาทำงานเพจอาจารย์ไอติมเรือนนาคาเนี่ยไม่ใช่อะไรนะคะ บอกเลยแอดมินนะคะ
กลัวหวยอั้น
กลัวหวยมันอั้นก่อน กลัวหวยมันอั้นก่อนทุกคน
อุ้ย
อะ เอาไหไหน
โอ้ทั้งหมดแปดร้อยคนดูแล้ว
แปดร้อยคนดูนะคะ ทุกวันนี้แอดมินมาสมัครงานมาทำงานด้วยนะไม่ใช่อะไรหรอกนะคะเงินเดือนก็ได้ไม่เยอะหรอก รีบซื้อไงอ่ะไหอันนี้นะ
เออ
เอาอันนี้แล้วกัน
อืม
แป๊บหนึ่ง
เอา
ยังไม่ทันได้ล้วงเลย อ่ะทุกคนนะคะอันนี้คือเป็นเป็นฮานอยหรือลาว ฮานอยวันนี้หรือลาวพรุ่งนี้ นะคะต้องใช้คำว่าหรือนะคะ
อืม
เพราะว่าเลขเลขปิงปองเนี่ยส่วนมากที่มาล้วงตรงนี้ส่วนมากมันจะออกหวยลาวเนาะ
หวยลาว
นะคะแม่ตะเคียนแม่ตะเคียนเขารักอาจารย์ไอติมอยู่แล้ว ที่เนี้ยนะคะ เอ๊ะหรือว่า แม่ตะเคียนท่านเป็นคนลาวหรือเปล่า สมัยก่อนน่าจะเป็นคนลาว
เออ
นะคะสัญญาณดีไหมเนี่ย
ดีดี
อ่ะเข้ามาใกล้ๆหน่อย
สบายดี
อ่ะเลขแรกนะทุกคนนะคะ
ดมยาก่อนจับ
ฮะ
ดมยาก่อนจับ
เลขแรกนะคะมาแล้วนะฮะ
โอ้เก้าร้อยคนดูแล้ว เลขหก
เลขหก
อ๋อ
ว้าย อ่ะเลขหกแล้วนะ ทุกคนแคปภาพไปให้หน่อยนะ เลขหกแล้ว
ตุ๊กแกโอ้ย หนี
นวดก่อนนะคะเอาขวัญก่อน
วิ่งก่อนนะคะอาจารย์ เอา หกหกหรือเปล่า
อ่ะเมื่อวานนี้ออกเก้าเก้า
เออ เออ
พรุ่งนี้มันจะออกหกหกไหม
มันกลับหัว
มันกลับหัวหรือเปล่าอ่ะตัวที่สามนะคะ
อ๋อตอนนี้หนึ่งพันคนดูแล้ว
หนึ่งพันคนดูแล้วนะคะ ตุ่มว่างงานนะคะโอเค
เออ โอ้พันเอ็ดแล้วนะตอนนี้
พันเอ็ดแล้ว
ห่วยกำไว้ตียังไหน
บอก บอก
ตองหกเหรอโอ๊ยไม่ได้กลับเลยนะน่ะ
เอา หกหกหก
เออ
หกหกหก
ดูดีๆที่ในนั้นมีแต่หกหรือเปล่า
ไม่มีมีเยอะเลยอ่ะลองเซียมซีซิถ้างั้นนะ
เออ
เลขหกนะพรุ่งนี้มีหกหกหก
พันสองคนดู
ใช่ ไม่ได้เนาะ แม่ตะเคียนคะวันนี้ขอเซียมซีอีกสักแบบหนึ่ง
ตองหกโอเค คือขูลงมาหลายแต่วันนี้
เอาใหม่ ซ้อมใหม่
อืม
หกสองหนึ่ง
เออ
สองหนึ่ง สองหนึ่ง นะคะเดี๋ยวไปดูเลขทูบเนาะทีนี้เลขทูบว่าจะได้เป็นเลขอะไร
อืม
แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปปล่อยปลากันนะคะ ปล่อยปลาเนี่ยไม่มีใคร จะอันนี้หรอกคะขอให้พรุ่งนี้มีหก พรุ่งนี้เด่นหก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 
อืม
ดีไม่ดีมันจะออกฮานอยเลยเพราะฮานอยมันล็อกกิน
เออ
เพราะมันเจ็บหวยลาวเมื่อวานแล้วไงคนล็อกกินอ่ะ
เออ
อันเนี้ยฉันพูดเลยนะเทคนิคแล้วคนดูกี่คนเนี่ย
พันสาม
หนึ่งพันสามร้อยคนดูอย่าเพิ่งออกไปไหนนะคะถ้าออกถ้าออกไปตอนนี้คุณจะพลาดเลขทูปเพราะว่าเลขทูปจะเปิดให้เฉพาะไลฟ์สดนี้เท่านั้นเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะคะเลขทูปจะได้เป็นเลขอะไรนะคะคุณผู้ชมค่ะแต่ต้องบอกก่อนนะคะว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะสถานที่ตรงนี้มีความศักดิ์สิทธิ์นะคะเกี่ยวเนื่องกับพญานาคเกี่ยวเนื่องกับแม่ตะเคียนนะคะเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม
อืม
เพราะฉะนั้นนะคะหลายๆคนที่เข้ามาที่นี่ก็หลากหลาย นะคะจุดประสงค์เช่นเดียวกันบางคนมาปฏิบัติธรรมบางคนมาแบบขอเลขขอหวยมาขอพญานาคอะไรต่างๆนะคะ แล้วแต่นะคะแต่เราคือมา
<laughs> มามู
มามูนะ
อาจารย์กำหกไปหรือเปล่าอาจารย์
ใครจะมากำหกเออนะคะ ใครจะมากำหกไหมถ้าฉันรู้ว่ามันจะออกเลขหกแล้ว มันก็น่ากำอยู่แต่คือคืออันนี้ก็คือมันไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะต้องออกเลขอะไร
เออ
ส่วนนั้นก็ใส่ร้ายใช่ไหมดูดู นะคะมาดูก่อน
ร้อนมากค่ะ
ร้อนมากค่ะ แต่เคยเคยมาที่นี่ครั้งหนึ่งแล้วเจอผู้ชายหล่อเธอหล่อมากจริงๆ
เออ
ฉันก็มีความคิดว่าอุ้ยตายแล้วคนนี้เป็นเนื้อเนื้อคู่ฉันหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม
มันมีครั้งหนึ่งที่ฉันมา ปากฉันก็แบบสวดไปพึมพำพึมพำไปตาฉันก็มอง <laughs> ถือใบสีถือใบสีอยู่เพราะว่าคือเขาหล่อมากตอนนั้นนะฉันฉันคิดว่าไอ้ผู้ชายคนนี้เขาเป็นดาราหรือเปล่าใส่เสื้อสีขาวกางเกงยีนมา
เออ
หล่อมากแล้วฉันก็สวดอยู่ไหว้อยู่ตาฉันมองเขา อย่างเงี้ย
อ่ะ
ไม่ละสายตาอ่ะเดี๋ยวไปดูเลขทูปกันทุกคนคนดูกี่คนเลยเนี่ย
คนดูตอนนี้พันเอ็ดครับ
พันเอ็ดนะฮะ อ่ะเนี่ย เนี่ย เนี่ย
อ่า ห้าหนึ่งเจ็ด
ห้าหนึ่งเจ็ด มึงดูยังไงเป็นหก
ห้าบวกหนึ่งเป็นหกแล้วนั่น
เนี่ยหกเออห้าหนึ่งเจ็ดวันเนี้ยฮานอย
เออ
เลขทูบจะออกฮานอยเลขปิงปองจะออกลาว เคาะให้เลย เลขทูบเนี่ย ซูมสิ อย่างเงี้ย
เออ
ห้าหนึ่งเจ็ด นะคะ อ่า
กลับไม่ได้ โอเค
โอเค อาจจะถ่ายให้ดูกันอีกรอบนึงเพราะเดี๋ยวจะไปปล่อยปลาแล้วนะคะทุกคนขานะคะได้โชคได้ลาภจากเทวดาแล้วก็หาทำบุญสนับสนุนพระพุทธศาสนาด้วยหย่อนค่าน้ำค่าไฟตามวัดวาอารามต่างๆนะคะแล้วก็พรุ่งนี้เราจะได้มาลุ้นกันต่อนะคะฝากไว้ด้วยนะคะ ทุกที่มีพญานาคหมดนะคะไม่ว่าจะเป็นวัดป่าคลองสิบเอ็ดหรือทุกวัดวาอารามเพราะพญานาคท่านเป็นผู้ที่มีความสัตย์ซื่อและมีสัจจะต่อพระพุทธศาสนาดังนั้นก็คือเวลาคุณไปทำบุญวัดวาอารามที่ไหนก็ตามจงมีความเชื่อและศรัทธาว่าตรงนั้นคือเป็นที่ของพญานาคที่สถิตอยู่นะคะแล้วก็เราพึงกระทำคุณงามความดีคิดดีพูดดีทำดี เราจะได้ดี นะคะ แต่ถ้ายังไม่ได้ดี <laughs> ก็ต้องซื้อหวยกับอาจารย์ไอติมนะคะเลขมันจะทำให้เราได้ดี เออ งงไหม
ขน้อยว่า
ข้าน้อยแบบข้าน้อยงงนะคะ อ่ะวันนี้เอาภาพบรรยากาศนะคะสำหรับวัดป่าคลองสิบเอ็ดมาฝากกันนะคะเผื่อใครที่สนใจหรือแวะเวียนเข้ามาแบบอุ๊ย มันน่าเที่ยวจังเลยมันสถานที่ตรงนี้น่าทำบุญจังเลย ก็แวะเวียนเข้ามาเพราะที่นี่มีความศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มีเขาเรียกว่ามีกายของพญานาคที่แปลกตาออกไป
อืม
นะคะจะเป็นในในรูปทรงอะไรนะฮะ
ของขอม
จะเป็นของขอมนะคะเกล็ดพญานาคนะเขาปั้นจากเม็ดข้าวจากข้าวนะจากข้าวนะอีคอปเตอร์เธอรู้ไหม
อันไหน อันนี้เหรอ
เนี่ยไม่ใช่จากปูนนะคือเขาปั้นจากเม็ดข้าวนะ
อ้าวเหรอ
อัดด้วยกาวด้วยอะไรอย่างนี้นะ
เออ
เออแล้วเขาเขาสร้างแล้วทุกๆปีเขาจะมีการเปลี่ยนสีท่านตลอดนะคะสีเขียวเข้มบ้างสีอะไรบ้างอย่างเงี้ยนะ
อืมอืม
เออนะคะส่วนด้านหลังจะเป็นพระพุทธชินราชจำลอง นะคะเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของชาวพิษณุโลกเป็นพระที่สวยที่สุดใน
ประเทศไทย
ประเทศไทยนะคะก็ อัญเชิญมาไว้ที่วัดป่าคลองสิบเอ็ดนะคะก็มาสักการะบูชาที่นี่กันนะคะโอเควันนี้ขอตัวลาไปแล้วนะคะเดี๋ยวจะเอาบุญปล่อยปลาดุกปล่อยปลาไหลมาฝากกันเช่นเคยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปปล่อยกันมุมนู้นนะคะ แหมเรื่องปล่อยปงปล่อยปลาเนี่ยแต่ละคนก็ออกไปหมดแล้วเออแต่เรื่องหวยได้แห่กันมากูแชร์แห่กันมาส่องส่องดูเลขธูปส่องดูเลขปิงปอง
เออ เออ
แห่กันมา
ได้เลขแล้วก็หนี
ได้เลขแล้วก็หนีไปเลยนะคะเออพอปล่อยปลาเนี่ยไม่มีใครอนุโมทนาบุญนะงงไหม อ่ะโอเคขอให้ทุกคนโชคดีนะคะโอบุญรักษาองค์พญานาคราชเมตตานะคะพรุ่งนี้ขอให้รับโชคลาภหวยลาวกันต่อนะคะสวัสดีค่ะ